พบกับ FMWORLD ทรัพย์โพไพรวาปีปทุม อีกหนึ่งธุรกิจในเครือบริษัททรัพย์โพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด จำหน่ายรถไถ รถเกี่ยว FMWORLD นำเข้าจากประเทศจีน ไม่ตรวจเครดิต ไม่เช็คบูโร ออกได้ทุกกรณี ส่งเป็นรายปี รถแทรกเตอร์เรามี 3 รุ่นให้เลือกนะครับ ตัวนี้จะเป็น 110 แรงคาบิน เครื่องยนต์ Direct Injection 4 สูบครับ กรองแห้ง 2 ชั้น คลัตช์2ชั้นครับ เบรกน้ำมัน
รับประกันคุณภาพ 2 ปีเต็ม
เรามี auto draft นะครับ ด้านหลังให้ด้วย ตัวนี้เป็นตัว 70 แรงครับ WD 704F 70 แรงม้า ใบมีดด้านหน้า2เมตร10 เซนครับ ตัวนี้ถังน้ำมันบรรจุได้ 115 ลิตร เครื่องยนต์ Direct Injection 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ
เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกง่าย ผ่อนสบาย นาน 4 ปี
ตัวนี้เป็น 50 แรงม้า WD 504K ใบมีดกว้างเมตร80ครับ บรรจุน้ำมันได้ 70 ลิตร auto draft เช่นเดียวกันครับ มี 3 รุ่นให้เลือกครับ ไม่ว่าจะเป็น 110 แรง 70 แรง และ 50 แรงม้า ด้านหลังมี port สำหรับต่อวาล์วใช้ระบบไฮดรอลิกอย่างอื่นได้นะครับ ระบบยกเป็นกระบอกยกคู่ มี auto draft นะครับ มี draft ไม่ต้องเลี้ยงผานนะครับ เรามี draft auto draft ให้ ตัวนั้น 70 แรงม้าครับ WD 704F auto draft เช่นเดียวกันกระบอกยกคู่ ตัวนี้ 50 แรงม้า เราก็มีกระบอกยกคู่เช่นเดียวกันครับ auto draft ไม่ต้องเลี้ยงผานหลังนะครับ เรามี auto ให้ ใส่ผานแล้วสามารถกดล้อหลังยกลอยได้นะครับ 50 แรงตัวรถใบมีดราคาที่ 500,000 บาทครับ เริ่มต้นดาวน์ที่ 80,000 บาท พามาชมรถเกี่ยวของ FMWORLD ครับ WD 115 Pro เป็นคาบินครับ ขนาดปากเกี่ยวหน้าเกี่ยวกว้าง2เมตร30ครับ2เมตร30ครับ มีแผ่นกระจายฟางให้ด้วย กระบอกยกคอเป็นกระบอกยกแบบคู่นะครับสองฝั่ง ตัวนี้เป็นแบบหลังคา ตัวนี้เป็นแบบคาบินครับ ตู้แอร์ สวยงามครับ โครงทน ช่วงล่างแบบ roller คู่ครับ กระบอกยกคอคู่สองฝั่ง สายพานเป็นแบบสายพานเส้นเดียวใหญ่นะครับ 3-4 ร่องนะครับ 12 โวลต์ ตู้นวดเป็นแบบตู้ขวางครับ ตู้ขวาง 2 ตู้ ท่อส่งข้าวสวิงได้ 360 องศานะครับ ตัวนี้ท่อส่งข้าวสวิงได้ 360 องศา รถเกี่ยวนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 885,000 บาทครับสำหรับเจ้ารถเกี่ยวหลังคา ตู้แอร์อยู่ที่ 130,000 บาทครับ ตัว cabin 130,000 บาท อุ้มได้ตันครึ่งนะครับ ตันครึ่ง เป็นตู้แอร์ cabin ครับ พามาชมด้านในครับ มี control ระบบจอ LED มีกล้องหลังให้ด้วยครับ กระบอกยกปากคู่ FM World ครับ WD 115 Pro ฝั่งนี้จะเป็นรถไถ 50 แรงม้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 500,000 บาทครับ ดาวเริ่มต้น 80,000 บาท ตัวรถใบมีดครับ FM World WD 50 4K 50 แรงม้าครับ เครื่องยนต์ Direct Injection Auto Draft ตัวนี้เป็น 70 แรงครับ WD 704F Cabin ตัวนี้เป็น 110 แรง cabin ครับ 110 แรงตัวรถใบมีด อยู่ที่ 114,000